รัฐบาลขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ แปด แห่งราชวงศ์จักรี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปีในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับวัดสุทัศน์เทพวรารามกำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ หนึ่งร้อย ปี ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรเพื่อถวายพระราชกุศล ณ วัดสุทัศน์เทพวราราม จากนั้นเวลา แปดนาฬิกาพิธีวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ ณ พระบรมราชานุสาวรีย์บริเวณเชิงสะพานพระรามแปด ซึ่งทั้งสองกิจกรรมยังได้กำหนดจัดขึ้นพร้อมกันณศาลากลางจังหวัด หรือสถานที่ที่ทางจังหวัดกำหนดทั่วประเทศ ส่วนต่างประเทศจัดณสถานที่ที่สถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลกำหนด นอกจากนี้รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลตลอดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ด้วย